สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพยากรณ์กันอีกแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
คราวนี้ก็ถึงคิวการพยากรณ์ของชาวลัคนา
อืม ราศี
ราศีสิงห์
สิงห์อ่าโอเค
ในเดือนพฤศจิกายนว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยหลังพระราหูยกย้ายออกไปแล้วครับ
ได้ ค่ะ
ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยดวงของชาวสิงห์เนี่ยจะเป็นยังไงใช่ครับให้ไพ่เศียรร้อยแปดเป็นผู้บอกนะครับผมอ่ะ
อืม จะเป็นยังไง ได้ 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 อาจารย์ก็จะอธิษฐานไพ่ก่อนนะ
ทีนี้ อาจารย์ระหว่างนี้พี่ๆนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้ได้ไพ่เศียรดีๆนะครับผมในระหว่างนี้นะครับแอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงพี่อ้อมวันนี้เรามีอะไรมาให้ดูด้วยแหละอ่าเรามีอะไรมาให้แบบดูยั่วน้ำลายอ่ะพี่ๆส่งพี่ๆเขาคงสงสัยแล้วแหละว่าอะไรยั่วน้ำลาย
ใช่แล้ว อ่า
อ่ะอ่ะพี่อ้อมโชว์ในกล้องสักนิดสักหน่อยเป็นอะไรเอ่ย
อ่านี่เลยนะคะ
อ่า
อันนี้จะเป็นแซลมอนซาซิมิอันนี้สดๆจากนอร์เวย์เลยนะคะ
อื มน่ากินมากๆจะบอกว่า
ใช่
พี่ๆท่านไหนนะครับที่มาดูดวงแบบเจอตัวกับอาจารย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้กับเดือนธันวาคมนี้นะครับ
ค่ะ
มีโปรโมชั่นเข้ามาดูดวง ได้ทานอาหารบุฟเฟ่ที่ร้านฟรี
อ้าวว้าวมากนะคะ
หนึ่งมื้อไปเลยนะครับ คือคุณพี่นะครับสามารถทานได้ไม่ว่าจะมาก่อนก็ได้มาทานก่อนก็ได้หรือว่าดูดวงเสร็จแล้วก็มาทานทีหลังก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ร้านอาหารของอาจารย์จะสไตล์อารมณ์แบบคาเฟ่คาเฟ่
ใช่
มี ไวไฟ ไว้ให้ใช้นะครับแต่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแต่ไม่ญี่ปุ่นจ๋าขนาดนั้นพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับยั่วไหมทุกคนหิวกันหรือยังไม่รู้ว่าพี่ๆดูคลิปตอนนี้แอดมินส่วนใหญ่ชอบปล่อยคลิปตอนกลางคืน
ใช่แล้ว อ่ายู
ไม่รู้ว่าจะจะยั่วตอนกลางคืนแล้วแบบออกไปหาอะไรกินกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าพี่ๆอยู่แถวอุดมสุขห้าสิบแปดก็สามารถกดสั่ง
ค่ะ
ไลน์แมน ได้นะครับพี่ๆอ่า โอเคครับพี่อ้อม
อ่า
วางไพ่เสร็จแล้ว
เดี๋ยว อ่าโอเคอาจารย์สับไพ่เสร็จแล้วนะครับ
<laughs>
อ่ะอาจารย์ครับไพ่เศียรร้อยแปดได้ไพ่อะไรกันบ้างครับผม อืมอาจารย์ชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงดีไหมเอ่ย
อ้าวดีสิคะนี่นี่ดูไพ่ใบแรกซะก่อนว่าได้ใคร
ว้าวองค์พ่อมาแล้ว
อ่าเห็นไหมเนี่ยก็น้องแชมป์บ่ะน้องแชมป์อยู่ลัคนาสิงห์ใช่ไหมอ่า
ใช่ แชมป์ลัคนาสิงห์
อ่าใครที่เป็นลัคนาสิงห์แบบน้องแชมป์นะคะก็ถือว่าโชคดีนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ใบแรกที่สถิตอยู่กับตัวเองเลยเนี่ยคือส่งพลังถึงเราเลยเต็มๆเลยก็คือองค์พ่อพิฆเนศนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้บูชาองค์พ่อพิฆเนศเลยนะคะ
ครับ อุ้ยสาธุพ่อ ครับผม
อ่า ความสำเร็จอยู่ใกล้ๆแล้ว แล้วอันนี้ก็เป็นพระฤาษีหน้ากวางนะคะ พระฤาษีปะตาภาอาจจะเรียกยากนิดนึง
อืม
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของพญานาคนะคะ เศียรเดียว
อุ้ย
นะ อ่า แล้วก็ไพ่สรุปนี่ก็ดีอีกนะคะ ได้เศียรปู่เพชรฉลูกันกับเศียรปู่ฤาษีกระยาโกฏ
อ๋ออุ้ย
หน้าทองนะคะ
จะจะได้หายใจหายคอกันไหมอาจารย์ในเดือนนี้
คือ โอ้ชัวร์อยู่แล้วค่ะ
อ
แน่นอนืเลยนะคะ
ม
หนึ่งคือเรื่องเรื่องโชคดีต่างๆ ไม่ต้องพูดถึงได้เศียรพ่อพิฆเนศนะคะ
ครับ
อะไรที่ทำอะไรที่วางแผนไว้ก็จะประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่แบบว่าแน่นอนเออไม่ได้
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
perfect แต่เพียงแต่ว่า มันสำเร็จแน่ อาจจะต้องเหนื่อย
ครับ
ต้องลำบากตากตำอดหลับอดนอนทำงานหามรุ่งหามค่ำมันถึงจะสำเร็จไง
อืม
แต่ก็สำเร็จแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานนะ เรื่องงานสำเร็จแน่อะไรที่วางแผนไว้หรือคุณจัดล็อกจัดตารางอะไรไว้นะคะ
ครับ
ในช่วงจังหวะนี้ ใน ราศีสิงห์บางคนอาจจะไม่เห็นเงิน
อืม
คือเหมือนทำไปทำไปวางแผนไปอาจจะไม่เห็นตัวเงิน อาจจะไม่เห็นเม็ดเงินในวันข้างหน้า
ครับ
คือเหมือนทำไปแบบ
ทำรองเนี่ยเหรอครับอาจารย์
ใช่ต้องทำรอแต่บางคนน่ะ สถานการณ์ของบางคนตอนนี้อาจจะทำแบบสิ้นหวังเลย
ครับ
เออแบบแบบค้าขายก็แบบขายไม่ดีเลยทำไปก็ขาดทุนนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
แต่ก็ยังต้องเก็บร้านไว้ต้องทำไว้ต้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในวันข้างหน้าประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ
ประสบความสำเร็จแน่นอนนะ ให้ใจเย็นๆรอนิดนึง แล้วก็พยายามวางแผนให้มันเป็นขั้นเป็นตอนให้เป็นระบบเข้าไว้นะคะ แล้วก็ ความโชคดีก็จะมาเยือนคุณเอง แต่ถ้าไม่ทำรอปุ๊บนี่ลำบากแล้วนะคะสำหรับคนทำธุรกิจเนี่ยต้องอดทนนิดนึงนะ
ครับผม
ความโชคดีจะบังเกิดอยู่แล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ นะคะ
แล้วสำหรับคนที่ทำงานประจำล่ะคะอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
โอ้ ทำงานประจำก็ประสบความสำเร็จดี ก็บอกแล้วมันก็จะอืมเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
มันมีอุปสรรคทุกอย่างแหละ
ครับ
อ่าอาจจะแบบว่าเอ่อโดนเจ้านายนู่นนี่นั่นบ้าง ลูกน้องหวังดีประสงค์ร้ายบ้างอะไรไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อก็ก็ก็มีปะปนกันไปนะครับ
ใช่ต้องอดทน อันนั้นมันคือการปลีกย่อยเราก็ไม่พูดถึง เราก็จะพูดแค่แบบว่าเออมันมีเออเด่นๆแล้วมีดีอยู่แล้วนะคะ
ดวงเด่นๆนะครับ ครับ
อุปสรรคต่างๆนานามีทุกแขนงนะคะ
บูชาพ่อนะครับ
ก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็บูชาพ่อนะคะ ขอพรก็จะประสบความสำเร็จเองในอนาคตนี้ขอให้มีความอดทนอย่างเดียวนะคะ
อืมครับผม
เอ่อแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์นะก็มีโอกาสได้ร่วมงานบุญนะคะ อ่ามีโอกาสได้ร่วมงานบุญนะคะ ได้ทำบุญได้ถือศีลนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะคิดอยากจะทำอยากจะไป หรือถ้าบางคนไปไม่ได้ติดขัดด้วยปัญหาอะไรก็ถือศีลอยู่บ้านก็มีโอกาสนะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานตามประเพณีต่างๆนะ
ครับ
อย่างเช่นงานออกพรรษา อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นงานบวชงานบุญอ่าไปกฐินกันอะไรเงี้ยหลังจากนี้อาจจะได้ไปพระป่าหรือไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีการทำบุญแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆหรือได้ใส่บาตรได้อะไรแบบเนี้ยก็ให้ทำนะคะ
อ๋อ ครับ
ทำเพื่อรอให้ตัวเองประสบผลสำเร็จในวันข้างหน้าเหมือนเหมือนทำบุญอะไรก็ได้เพื่อไปหนุนดวงเอาไว้
ครับผม
เพราะว่าความโชคดีมาแล้วไง
ครับพี่ๆท่านไหนที่ได้ยินเสียงตืดตืดตืดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเป็นออเดอร์ไลน์แมนของทางร้านกำลังเข้าน้องพนักงานกำลังไปคนรับอยู่
นะ <laughs> เออค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจเออเดี๋ยวตกใจอ่ะอ่าทีนี้เอ่อเรื่อง
ต้องขออภัยด้วยใช่ใช่เดี๋ยวตกใจ
การเงินเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเดือนพฤศจิกาธันวาอ่ะพฤศจิกาอาจบางอย่าง
ครับ
ที่หวังไว้อาจจะไม่เอออาจอาจอาจจะไม่สมหวังไงอย่างเช่นแบบว่าสมมติหวังไว้เดือนนี้ได้ล้านหนึ่ง
เพิ่งเริ่มเนี่ย ครับ
อาจจะไม่ถึง
อืมก็คือยังไม่ตรงตามที่คาดหวังไว้นะครับ
เอ่อ ใช่แต่ก็ได้ไงอย่างบางคนคิดไว้ว่าอาจจะได้แสนนึงอาจจะได้มาห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นคือมันอาจจะไม่ถึงบัตเจตที่ตั้งไว้แต่ก็ได้ไง
อ่า อืม อืม บัตเจตอ่า
แต่ก็ได้เรื่องการเงินก็คือเอ่อเรื่องการเงินก็คือจะแบบว่าดีขึ้น
ยังอยู่ได้ ครับ
นะคะดีขึ้นแล้วก็อะไรที่หวังเนี่ยที่มันเป็นเงินนะ มันก็เริ่มเห็นลู่ทางแล้วว่าฉันทำแบบนี้ฉันจะได้เงินเพิ่มฉันทำนี้ฉันจะได้เงินเพิ่มมันจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆเพื่อให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคือแบบว่า
ครับ อืม
ใจชื้นขึ้นมาว่าฉันทำแบบนี้ฉันได้เงินแน่นอนอืมใช่มันเห็นหนทางแต่ว่า
แล้วฉันจะได้อย่างนี้อ่า ครับ
ทุกอย่างต้องใช้ความอดทนความโชคดีจะบังเกิดอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่า อดทนเท่านั้นแต่ถ้าสิงห์คนไหนย่อท้อก็แพ้นะ
อืม
ถึงว่าจะมีจะมีโชคดีอ่ะแต่ว่าถ้าเราไม่สู้เราไม่อดทนอ่ะมันก็แพ้แต่อยู่ในมุ้งแล้วไงแชมป์
ครับไม่ไม่กล้าที่จะก้าวนะครับ
อืมใช่ใช่นะเพราะว่าไพ่เนี่ยดีหมดเลย แล้วก็สิงห์บางคนนะ เอ่ออาจจะได้รับ ของถูกใจ
อืม
นะในเดือนในเดือนนี้
หมายถึงจากทางไหนก็ได้เนี่ยเหรอครับอาจารย์
ทุกคนจากเพื่อนให้นะจากเพื่อนจากพี่น้องจากพ่อแม่จากแฟนอ่าหนึ่งอาจจะได้ไปกินของอร่อยกินของถูกใจนะคะ
ครับ อืม อ๋อ อ่า
อ่าสองอาจจะได้ของขวัญได้ของถูกใจได้ของที่ระลึกหรือของฝากอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะไปได้พักผ่อนรีแลกซ์สมอง
โอ้โหอยากได้พักผ่อนแล้วเนี่ยทุกคนตอนนี้ทำงานกันหนักมากเลย
<laughs> เออ อืมพักผ่อนรีแลกซ์สมองไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะแต่ว่าไม่ได้ไปแบบว่ายาวๆ
ครับ อ่า
อ่าอย่างสมมติว่าเราอยากจะไปแบบหยุดงานสักอาทิตย์นึงหยุดไม่ได้อาจจะได้ไปแค่ ไปเที่ยวแค่
เอาจริงๆ
สองวันหนึ่งคืนหรือสามวันสองคืนอะไรแบบเนี้ย
อ่าใช่ใช่แค่นั้นก็เป็นการชาร์จแบตโอเคและในช่วงนี้นะครับ
อืม อืมอาจจะไปชาร์จแบตแค่ระยะเวลาสั้นๆนะแล้วก็ชาวสิงห์ก็มีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่นะ
อืม
ได้บ้านใหม่ได้ของมีค่าชิ้นใหญ่ๆนะคะ
อืม ครับ
อ่าเนี่ย ถือว่า เป็นโอกาสดีดวงขึ้นแล้ว ดวงเริ่มเปลี่ยนนะ ชาวสิงห์ที่บางคนลำบากท้อ
ใจชื้น
อ่าจะต้องอดทนนะคะ เพราะว่าดวงคุณเริ่มดีเริ่มขึ้น แต่อย่างว่าแหละบางทีมันมีมารมาผจญ
ครับ
อ่า อย่างบางคนบอกว่าได้บ้านใหม่มาเงี้ย ก็ต้องลำบากนะ เป็นหนี้ เป็นหนี้เป็นสิน แต่ว่ามันยังเป็นทรัพย์สินไง
ครับ
อ่าสิงห์บางคนมีเกณฑ์อาจจะได้รับมรดกด้วย
อืม
นะคะ เพราะว่าคุณได้เศียรพญานาค อ่า บางคนพ่อแม่อาจจะให้ของถูกใจหรือว่าเป็นมรดกของล้ำค่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง
บางทีถึงจะเล็กน้อยแต่ก็เขาเรียกว่าเป็นมรดกที่ท่านให้อ่า
ทางใจ อ่าใช่ แล้วเป็นแบบว่าสมบัติทางใจนะคะ
ครับ
อันนี้เรื่องงานเรื่องเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ดีหมดเลยนะคะ ดีหมดเกือบทุกด้านแล้วดวงกำลังแบบอยู่ในในช่วงขาขึ้นถึงบอกไงว่าต้องทำบุญเยอะๆ
ครับ
อืมทำบุญอะไรก็ได้หนุนดวงนะคะ อ่า จะไปถวายกระเบื้อง จะซื้อที่ดินถวายวัด จะไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำอะไรหรือก็ทำไว้ให้หมดเลยนะคะ อย่าอิดออดนะ เพราะว่าได้เศียรพญานาคนี่คือต้องทำ ได้เศียรพระพิฆเนศก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าดวงดีดวงเปิดแต่ว่าไม่ทำนั่งรอฟ้ารอฝนไม่ทำมันก็ไม่ได้นะ ไม่สำเร็จนะคะเพื่อนๆ
บางคนนะอาจารย์แค่ปฏิบัติอย่างเดียวแต่ไม่ได้ทำทานอย่างเงี้ยก็มีเหมือนทำ
ต้องทำคู่กันเออต้องทำคู่กันนะคะ
เหมือนทำแล้วทำไม่ครบอ่า
มากน้อยก็ต้องทำนะคะนะเพราะว่าดวงดีแล้วนะคะไพ่สรุปก็ดีเนี่ยเนี่ยได้เศียรปู่เพชรฉลูกันท่านก็ท่านท่านมีบารมีท่านเก่งเรื่องหนุนดวงไง
ครับผม ครับ
เออท่านท่านดีอยู่แล้วก็ขอพรท่านควบคู่ก็ได้บอกว่าปู่จ๋าขอให้หนูแบบว่าดวงเปิดนะอะไรเงี้ยดวงเปิดเรื่องทำมาหากินเรื่องอะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะอธิษฐานขอท่าน
ครับ
เออนะแล้วก็สวดมนต์ทำบุญไหว้พระบ่อยๆนะ เดี๋ยวมันร้ายมันก็กลายเป็นดีเอง ชาวลัคนาราศีสิงห์คนไหนที่รู้สึกว่าดวงย่ำแย่ดวงร้ายดวงไม่ค่อยดีเนี่ยนะ
ก่อนนี้เหนื่อย
อ่า ใช่ก็คือให้พยายามที่จะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็อธิษฐาน
ครับ
อืมอธิษฐานขอแล้วก็ทำนะคะ อนาคตดีอยู่แล้ว ได้เศียรปู่ฤาษีกะไรโกรธนะ
ใครที่แบบก่อนหน้านี้เหนื่อยทุกข์ท้อแท้มากเลยเงินทำบุญก็แทบจะไม่มีบางทีห้าบาทสิบบาทโอนไปช่วยทำบุญแบบนี้ก็ได้บุญเช่นเดียวกันและสำหรับใครที่แบบถ้ามีโอกาสได้ใส่บาตรแบบเนี้ยบางทีพี่ๆหลายๆท่านบอกว่าอุ๊ยเงินจะใส่บาตรยังไม่มีเราจะซื้อกินเองยังไม่มีเลยไม่เป็นไรคุณพี่ข้าวไข่ต้ม
อืม ข้าวไข่ต้ม
แค่ข้าวไข่ต้มเราทำเอ่
ใช
งก็ได้ไม่กี่บาทแล้วเราก็ถวายแด่พระสงฆ์
ใช่อาจารย์ อาจารย์เคยบอกแล้วข้าวไข่ต้มอ่ะดีที่สุด
อยู่อยู่ที่จิตเราจริงๆนะครับอาจารย์เรื่องพวกนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างขอให้ไพ่เป็นผู้บอกหน่อยนะครับผม
จริงๆ ใช่ใช่ อืม สิ่งสิ่งดีทุกอย่างเลยนะเนี่ยจริงๆ
อืม แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะครับถ้าสนใจอยากจะดูเจาะดวงจริงๆคือดวงดีก็จริงแต่พี่ๆท่านไหนที่สนใจทำธุรกิจเนี้ยถ้าเริ่มธุรกิจที่มันขัดกับดวงชะตาตัวเองแบบเนี้ยมันก็ไม่เหมาะเช่นเดียวกันนะครับเข้ามาดูก่อนวางแผนไว้ก่อนดีกว่านะครับผม มีทั้งแบบพิมพ์ตอบแล้วก็หรือว่าจะโทรมาคุยหรือจะมาเจอกันที่ร้านก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างที่พูดไปต้นคิดว่ามีโปรโมชั่นนะครับผมมาดูดวงที่ร้านนะครับ แถมฟรีทานอาหารบุฟเฟ่ที่ร้านฟรีหนึ่งมื้อนะครับ อาจารย์ลุ้นและได้ไพ่อะไรกันบ้าง เดือนนี้จะสมหวังไหม คนที่เราแอบชอบเขาจะชอบเราไหม หรือว่าคนในครอบครัวจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
อ่า เดี๋ยวนะ โอ้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีครอบครัวแล้วอ่ะนะ
ครับผม
เออบางทีอาจจะ เออวุ่นวายนะวุ่นวายเรื่องครอบครัว เรื่องบุคคลในครอบครัวนะคะดูดิติดตัวหมดเลย
ครับ
นะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเนี่ยความคิดคือแบบว่าคิดหาเงินคิดทำมาหากินบางทีเรื่องรักๆใคร่ๆก็ไม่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 ได้คิดแล้วเออใช่เพราะว่าเนี่ยมีเรื่องการเดินทางเรื่องทำมาหากินนะเรื่องเงินนะคะ
อ๋อไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่ ครับ
เรื่องเงินแต่บางทีเงินมันไม่เข้าเป้าไงเหมือนอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกไง
อ๋ออย่างอย่างที่บอกหวังไว้ล้านอาจจะได้สักห้าแสนหรืออะไรประมาณนี้นะครับได้ไม่เต็ม
เออใช่ใช่เพราะว่านี่มันสิบดอกจิกมันไม่มีทางที่สิ่งที่เขาคิดน่ะ
ครับ จะได้สมหวังอ๋อครับผม
มันจะได้เต็มมันไม่ได้นะคะแต่มันได้ไง
ครับ
มันได้นะแม้กระทั่งเรื่องความรักเหมือนกันนะอยากให้สามีอยากให้ภรรยาได้ดั่งใจก็ไม่ได้ดั่งใจ
<laughs>
เนี่ยความคิดเนี่ยไม่ได้ดั่งใจ
ถ้าอย่างนั้นอย่าไปคาดหวังเนาะอาจารย์
แบบว่าอยากจะเอาหม้อตีหัวอะไรประมาณนี้แบบโกรธอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ไงก็เพราะว่ามันขึ้นสิบดอกจิกมันไม่มีทางที่คู่เรามันจะได้ดั่งใจของชาวสิงห์ไปได้แน่นอนนะเพราะว่ามันไพ่มันขึ้นแบบนี้
อ๋อ ครับ ทำใจนะทุกคน
นะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาแบบว่าเรื่องญาติพี่น้อง
ครับ
เนี่ยเนี่ยมีมีคิงดอกจิกมีแจ็คดอกจิกแล้วก็มีคิงโพแดงมีเอทข้าวหลามตัดเงี้ยเหมือนแบบมีญาติพี่น้องวุ่นวายในชีวิตมากเลยอ่ะ
อื
เออแบบว่า
ม
เดี๋ยวอะไรอ่ะ เนี่ยเพราะว่ามีผู้ชายหมดอ่ะทั้งลุงทั้งปู่ทั้งตาทั้งทวดทั้งอะไรก็ไม่รู้
ทั้งลุงทั้งปู่อ่า ฝั่งฝั่งผู้ชายนะครับญาติพี่น้องฝั่งผู้ชาย
เออฝั่งผู้ชาย ใช่แบบมันลุมมาตุ้มอาจจะไปไปหาเดินทางไปมาหาสู่เพราะเลขเจ็ดไงมันมีเลขเกณฑ์การเดินทางไงเลขการเกณฑ์การเดินทางเลขเกณฑ์การเสียตังค์
ครับ ครับ อื
อ่าอาจจะเสียค่าน้ำมันไปรับเขามาก็ได้หรือพาไปกินข้าวหรือไปนู่นนี่คือมันลุมมาตุ้มกับกับญาติผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ม <laughs> ช่วงสิ้นเกือบเกือบสิ้นปีพอดีนะอาจารย์
เออ ช่วงเนี่ยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงแบบว่าใช้ตังค์มากเลยมันความรักมันก็เลยแบบว่า เซ็งเซ็งอับเฉาเออ
เซ็งอ่ายังจืดจางหน่อย
ใช่ใช่เพราะว่ามันไปวุ่นวายมันรุมมาตุ้มมีแต่ญาติผู้ใหญ่มาอะไรก็ไม่รู้อ่ะอาจจะมี
ๆอืมเหนื่อยนะช่วงช่วงนี้ดูเหนื่อยๆกับความรักนะครับ
เออ ใช่ ใช่อาจจะมีการพูดคุยอะไรกันในครอบครัวหรืออาจจะมาสังสรรค์ปีใหม่ไปท่องไปเที่ยว
ครับ
อาจจะมีกิจกรรมร่วมกันทั้งทั้งแฟนทั้งภรรยาทั้งแบบสองครอบครัวอะไรแบบนี้
ทางอา ญาติญาติ ญาติของทั้งสองฝ่ายนะครับ
เออใช่ใช่เพราะว่าเนี่ยมันก็มีมีการพูดคุยกันเนี่ยเห็นไหมมันก็ในในมือก็เหมือนกันเนี่ยมีเกณฑ์การพูดคุยอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ามีพูดคุยนะในครอบครัวในสถาบันครอบครัวแต่ว่า บางอย่างไม่ได้คำตอบนะ
อืม
อ่าแบบว่าคนที่มีครอบครัวแล้วอ่ะจะไปคาดคั้นหาคำตอบจากสามีหรือภรรยาบางทีคำตอบนั้นไม่ชัดเจน
ครับ
ไม่ว่าเรื่องเรื่องอะไรอืมอย่างเรื่องแบบว่าแฟนหมกเม็ดเอ่อ
คลุมเครือ
เอ่อแบบสมมติสมมติแฟนเงินเดือนสามหมื่น
เอาไปซ่อนไว้เงี้ยเหรออาจารย์
เอ่อแฟนเงินเดือนสามหมื่น
หรือเงินเดือนขึ้นไม่บอก
แล้วแล้วแบบว่าเอาไปเก็บซ่อนไว้บอกว่าฉันจ่ายหมดแล้ว
อ๋ออ่ะอ่ะ
แบบว่า คือเหมือนเหมือนเคยให้เงินเดือนเราเท่าไหร่แบบเนี้ย
ครับ
โอเคเงินเดือนให้แต่พอเวลาถามว่าเงินไปไหนอะไรเงี้ยก็บอกว่าเอาไปจ่ายนู่นจ่ายนี่แต่จริงเปล่าหรอกเขาจะไปหมกซื้อของส่วนตัวหรือเอาไปแต่งรถเอาไปนู่นนี่นั่นเอาไปแบบของเขาบ้างตามที่แบบว่าแบบให้รางวัลชีวิต
อ่า เขาเขาอ่าใช่เขาทำงานมาเหนื่อยแล้วเขาอาจจะอยากให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้างนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ใช่คือคุณอย่าไปคาดคั้นสิ่งอย่าไปคาดคั้นหาความจริงอะไรเรื่องแบบนี้กับอีกคนนึงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณจะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเลยคุณก็จะแบบโดนแถจนสีข้างถลอกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อาจจะทะเลาะกันเปล่าๆอย่าไปคาดคั้นแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าถ้าคิดบวกก็คิดอ่ะโอเคถ้ามันไม่ทำให้ครอบครัวลำบาก
เออ เออใช่ เขา เออ ใช่ก็อยู่ไป
อ่ะ ก็ก็ก็อยู่แบบนี้ไป
เอออะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ
นะครับ ก็เป็นเรื่องขำๆไปดีกว่า
มัน เออใช่มันมันมีอยู่แล้วทุกบ้านแต่ว่าสิงห์อาจจะโดนหนักหน่อยแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
เออแล้วในส่วนของความเอ่อความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ได้แหม่มโพธิ์ดำกับห้าดอกจิกเนี่ยถึงบอกว่าเออมันเหมือนอยู่ด้วยกันนะแต่บางทีมันก็มันก็ทำให้ดูเหงาเหงาอ่ะ
อืม
ดูแบบเหงาเกินไปอ่ะทำไมฉันต้องแบบหนักเหนื่อยอะไรแบบนี้ประมาณเนี้ย
<laughs> ฉันอาจจะนอนเขียนโทรศัพท์ก็ได้
<laughs>
ไม่สนใจฉันเลยฉันนอนอยู่ข้าง
เออ เออคือแบบมันมันไม่ค่อยราบรื่น smooth เท่าไหร่อะนะ
ๆครับ
เออแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นผู้ชายก็ อาจจะเออเขาเรียกไง อาจจะได้แฟนอะ คือคือ
หมายหมายถึงว่า
บางทีอาจจะจีบกันอยู่เงี้ย
ครับ
แล้วก็อาจจะได้แบบมีอะไรกันอะ
อ๋อในช่วงนี้อาจจะเขาเรียกว่าพัฒนาจากคนคุย
ในช่วงจังหวะเดือนเนี้ย เออเออประมาณนั้นน่ะเอออาจจะแบบว่ามีมีอะไรกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่ตำแหน่งนี้ไง
ใช่ไหมอ๋อ ครับผม
เออมันอาจจะแบบว่าฟุกฟุกคุยแบบแค่เดือนสองเดือนก็ไปได้เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็โอเคแล้วอะไรทำนองนี้
อ่า อ่าโอเค ฉับฉับฉวยไหมอาจารย์
เออ ถ้ามองอยู่ตรงนี้ก็น่าจะฉาบฉวยนะ
อืมโอเค
อ่าเพราะว่ายังยังดูจากไพ่ยังไม่ใช่คู่แท้แต่อาจจะเป็นคู่ที่แบบว่าเล่นๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ไม่ได้จริงจังอ่ะ
ครับ รักสนุกอ่ารักสนุกอะไรประมาณนี้
อืมแต่ว่าผู้ชายก็มีเกณฑ์ที่จะได้ผู้หญิงอ่ะ
ครับ
มีเกณฑ์ถ้าคุณคุณจีบใครอยู่คุณคบใครที่แบบว่าเพิ่งคบเดือนสองเดือนสามเดือนยังไม่มีอะไรกันเลยก็มีโอกาสจังหวะเดือนเนี้ย
ครับ
อาจจะไปมีอะไรกับเขา อาจจะได้เขาแบบอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออก็ต้อง
อ่า
play safe นะคะนะถ้าถ้าถ้าไม่พร้อมนะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันขึ้นเรื่องความรักความรักความรักหมดเลยหกโพธิ์ดำหกดอกจิกอะไรประมาณเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หญิงเข้ามาหาแล้วก็จะได้เขา
อืม
เออแต่ถ้ายังไม่พร้อมด้วยประกันอะไรหลายๆอย่างก็ระวังแบบว่า
ป้องกันนะอาจารย์
เออถ้าเกิดพลาดแล้วมันมีเด็กขึ้นมาเราไม่พร้อมกั่บผู้หญิงคนเนี้ยยังไม่ใช่แม่ของลูกที่แท้จริงอ่ะแล้วคบกัน
ใช บางทีเราก็ต้องสงสารเขาด้วยนะ
ใช่แล้วคือบางทีประเด็นหลักเลยคือสมมุติว่ายิ่งคนคบกันแค่แบบว่าหกเดือนปีหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ยังไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากมายแล้วคือแบบว่า
ครับ บางทียังเห็นข้อดีข้อเสียกันไม่หมดเลยนะอาจารย์
ไม่หมดเออแล้วคือแบบว่า ดันไปแจ็คพอตแบบท้องขึ้นมาอะไรอย่างงี้นะ
ท้อง
คือมันไม่มันไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนอะไรได้อีกแล้วไง
ครับ
คือจะไปเอาเด็กออกก็สร้างบาปสร้างเวรอีกเออสร้างเจ้ากรรมนายเวรเพิ่มใหม่อีกอย่างเงี้ยอาจารย์ก็บอกทุกคลิปนะคะว่าถ้าไม่ไหวก็
สร้างบาปใช่
play safe ไปนะคะเพราะว่ามันมีเคสแบบนี้เข้ามาหาอาจารย์แบบเยอะมากนะ
รักสนุกได้แต่ต้องอย่าลืมป้องกันนะครับ
ค่อนข้างเยอะ อืมใช่เพราะว่าเกณฑ์เนี่ยคุณผู้ชายอ่ะมีโอกาสที่จะไปแจ็คพอตแตกกับใครสักคนหนึ่งแล้ว
ครับ
ดิ้นไม่หลุดเลย
อืม
ดิ้นไม่หลุดเลยยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นเพย์บอยคุณดิ้นไม่หลุดเลยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบแจ็คพอตแล้วมีคนมาเกิดเนี่ยเพราะว่าถ้าดูในโลกวิญญาณนะ
ครับ
ตรงตรงตัวของคุณอ่ะมันมีเต็มเลยนะ
อืม
มีเต็มเลยมีคนที่เตรียมมาเกิดอ่ะหลายคน
มี อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นบุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับ
เออหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยเนี่ยรอจะมาเกิดเลยเพราะฉะนั้นผู้ชายอ่ะน่ากลัวที่สุดใช่
จอจอรอแล้ว
ไพ่ใบนี้ผู้ชายน่ากลัวที่สุดผู้ชายลัคนาราศีสิงห์น่ากลัวที่สุดถ้าคุณไม่พร้อม
ครับ อืม
คุณอย่าไปแจ็คพอตกับใครถ้าคุณไปแจ็คพอตกับเขาคุณก็ต้อง play safe
อืม
ถ้าคุณไม่ play safe ปุ๊บเสร็จเลยแล้วแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นในไพ่ขึ้นว่าเป็นผิวสองสีผิวคล้ำด้วยมาด้วยความฟลุกฟลุก
เสร็จ ครับ
หรือฟลุกอะไรคือผู้หญิงฟลุก
<laughs>
คืออาจจะไปกินเหล้าแล้วแบบแบบเมาเข้าใจปะ
เมาอ่าไม่มีสติ
เมาแล้วก็ ใช่เผลอผายไปอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเลยดันแบบบางทีอาจจะไม่ใช่คนที่เรารักที่สุดก็ได้แต่ดันแจ็คพอตคนจะมาเกิดไง
ครับ อืม อืม
มีวิญญาณมีอะไรที่แบบเขารอมาเกิดไง คุณอาจจะแจ็คพอตนี่หนักเลยนะ เสร็จเลยนะ
ผู้หญิง ผู้หญิงชาวราศีอื่นเริ่มระวังชาวราศีสิงห์แล้วนะทีนี้
<laughs> เอออันนี้คือต้องพูดจริงจังเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ก็ห่วงคุณผู้ชายเหมือนกันนะคะนะอ่าเออแล้วทีนี้สำหรับคนโสดคนโสดก็มีมีเกณฑ์ได้แฟน
ครับ ครับ อืม
นะมีเกณฑ์ได้แฟนได้คนถูกใจเอ่อ จนอาจจะถึงขั้นได้แต่งงาน
โอ้
อืมเพราะว่าเขาเขาไพ่เศียรร้อยแปดเขาได้เนี่ยเขาได้พระพิฆเนศกับเขาได้เขาได้เอ่อปู่ฤาษีกรยโกฏไง
ปู ครับผม
อ่านะคือคนที่แบบ เป็นแฟนอยู่แล้วคบหากันมาหลายปีก็มีโอกาสที่แบบจะสร้างฐานะด้วยกันไง
ครับ อื
ได้สร้างฐานะได้เก็บเงินแต่งงานได้ซื้อบ้านใหม่ได้
ม ซื้อบ้าน
ได้สร้างครอบครัวใหม่แล้วไพ่ชุดนี้เออมันก็ดีด้วย
ครับ ครับ
มันไม่ได้แย่นะมันไม่ได้แย่ไพ่ชุดนี้ดีด้วยแล้วก็มีคนรอมาเกิดด้วย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยตีความหมายว่าคนที่เป็นแฟนกันมีโอกาสที่จะได้แต่งงานเพราะว่าไพ่เศียรร้อยแปดหรือไพ่หัวโขนขึ้นมาดีมาก
ครับผมแต่ขอเตือนเพิ่มเติมอีกสักนิดสักหน่อยก็คือเขาเรียกว่า
อื มนะ
บางทีอาจารย์พูดแบบนี้แหละ เขาไปเจอคนที่แบบหน้าคุ้นๆเสียงคุ้นๆอะไรค
โอ้อันนี้อันนี้ลำบากต้องดู
ุ้นๆแบบเนี้ย บางทีต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าอันนั้นคือเนื้อคู่ของเรานะ
ใส่บาตร
บางทีเป็นเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ใส่บาตรเลย ถาถ้าเจอแบบน้องแชมป์พูดแบบเมื่อกี้นี้นะพยายามใส่บาตร
ค้รับผม ครับ
ใส่บาตรเลยนะคะ แล้วก็อธิษฐานว่า บุญกุศลที่เราได้ใส่บาตรวันนี้
ครับ
เอาให้กับแฟนเราชื่อนี้ชื่อนี้
อ่า
อ่าถ้า แฟนเราเมื่อได้เอ่อได้รับบุญอันนี้แล้ว
เขาเป็นคู่เราจริง
ขอให้บุญเนี้ยแบบจัดสรร
ครับ
ว่าถ้าเขา จะเป็นสามีเป็นภรรยาที่ดีเป็นคู่เนื้อนาบุญของเราในอนาคตอ่าขอให้บุญเนี้ยนำพาให้เขาอ่ะแสดง
ครับ
สิ่งที่ใช่อ่ะ
ใช่ อ่า
เออแสดงสิ่งที่ดีๆออกมาแต่ถ้าเขาคนนั้นไม่ใช่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ให้บุญอันเนี้ย
ครับผม
นำพาออกมาจากชีวิตเรา
อ่ะ ใช่ใช้วิธีในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเค
อ่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าดาวราหูย้ายออกไปแล้วไงครับอ่า
อ่าใช่มันเป็นสิ่งที่ดีไง
อ่าถ้าถ้าเขาเรียกว่าเป็นช่วงคัดเลยตอนนี้นะครับ
เออ ใช่ใช่
แต่ก็ทำใจนิดนึงนะทุกคน
อืม
ถ้าจะทำวิธีนี้จริงๆต้องทำใจนะ
ใช่ ใช่ต้องทำใจนะคะเพราะว่าเห็นผลจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าเอ่อคนที่เข้ามาดูดวงกับอาจารย์หลายๆคนนะเรื่องปรึกษาเรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ยก็ให้ทำแบบนี้นะคะเอ่อก็คือพอทำแล้วอย่าตกใจไง
ใช่
คือ
<laughs> มีมีนะอาจารย์
เออบางคนให้ทำแล้วตกใจแบบเฮ้ยทำไมเขาหายไปเลยอาจารย์อะไรเงี้ย
บางคู่ไม่เหลือใครเลย บางคู่เหลือคนเดียวก็มี
เออ
อันนี้อันนี้ในเคสของคนคุยนะครับ
ใช่
ในเคสของแบบเออกำลังคุยกับคนนู้นคนนี้แบบ
เออ ใช่ใช่
จะเลือกคนไหนดี
ใช่บางคนเขาก็จะบล็อกเบอร์เราไปเลยบางคนเขาก็จะทำตัวแบบหายไปเลย
อ่า อ่า
ห่างไปเลยบางคนก็บล็อกเฟซบล็อกเบอร์บล็อกไลน์อะไร
มี สารพัดหลายเคสที่ที่ที่เราเจอนะคะทุกคน
อืม ใช่ บางคนก็แบบว่าแบบไลน์ไปแล้วไม่ตอบ
ไม่ตอบ
เออไลน์ไปไม่ตอบเออมีมีอ่านแต่ไม่ตอบมีเออเคสนี้มี
อ่านนะ อ่านนะแต่ไม่ตอบ อ่า
เออบางคนก็แบบว่าแบบคุยแบบว่าแรกๆก็คุยเป็นแฟนกันดี
ครับ
พอเวลาผู้หญิงไปใส่บาตรปุ๊บ เอ่อผู้ชายก็จะเหมือนเหมือนห่างอ่ะเหมือนเหมือนแบบแบบ
อืม อืมมีมีเขาเรียกว่ามีระยะห่าง
เขาเรียกว่าอะไรนะ เออใช่ใช่แล้วก็คุยไม่เหมือนเดิม
ครับ อ่า
เอออันเนี้ยมีนะมีนะคุยไม่เหมือนเดิมเอ้ยมีเจอหลายเคสมากเลยอ่ะไม่อยากจะเมาส์
ก็อื้อหือเมาส์เดี๋ยวนาน <laughs> เมาส์เดี๋ยวนานทุกคนมันมันมีหลายเคสมากที่จะเอาเป็นว่าถ้าใครจะทำเพื่อทดสอบอะไรบางอย่างทำใจก่อน
เออ เออ ใช่ใช่เพื่อให้บุญคัดสรรนะเราต้องอยู่ได้ด้วยบุญถ้าบุญนำพาแสดงว่าเป็นของดีแน่นอน
อืม ใช่
บุญเสมอกับเราอยู่ด้วยกันได้
เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ช้าหน่อยแต่ว่าอะไรนะ
ช้าหน่อยแต่มันก็ชัวร์ไงมันก็โอเคไง
ชัวร์อ่าช้าแต่ชัวร์อ่า
เออแล้วถ้าเกิดเจอเหตุการณ์เหมือนที่อาจารย์คุยกับน้องแชมป์แบบนี้นะคือเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนอย่าตกใจ คิดเลยว่าบุญคัดสรรคำเดียวอ่าแล้วคุณจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่นะคะแต่ถ้ามาคิดแบบว่าโอ้ยคิ้วแบบนี้คุ้นๆเสียงแบบนี้มันใช่ไอ้นู่นนี่นั่นมันใช่โหยอันเนี้ยตัวดีเลยนะ
คัดสรรแล้วอืม ครับผม
อันเนี้ยน่ากลัวสุดเลย
อุ้ยบางทีอ่ะคนไม่รู้อาจารย์เราก็นึกว่าเป็นคู่ไงเพราะอุ้ยอะไรก็คุ้นไปหมดเลย
อ่ะมันคุ้นบางที เหมือนอย่างที่บอกไงบางทีด่ากันแล้วเราก็ดันไปจำเสียงเขาได้แบบมันฝังใจเข้าใจไหม
ครับ อ๋อก็เลยคุ้น
มันฝังใจอยู่ในอยู่ในเก๊ะหนึ่ง
นะครับ ครับ
หลายร้อยเก๊ะในความทรงจำของเราตั้งแต่อดีตชาติอ่ะพอมันมาเจอเจ้ากรรมนายเวรมันคุ้นขึ้นมาทันทีเลยยิ่งคนนั่งสมาธิเนี่ยจะเห็นภาพนี้ที่อาจารย์พูดเนี่ยชัดเจนมากมันจะแบบขึ้นมาเลยแบบว่า
ครับ อืม ครับ
แบบ มันใช่เสียงแบบนี้แหละเสียงแบบหางเสียงแบบนี้อะไรแบบนี้แต่คือมันมันเป็นแบบว่าความคุ้นเคยที่เราจองเวรกันมา
ครับ
อืมนะอันนี้อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนไว้นะคะอ่าก็เป็นห่วงแหละก็อยากให้ทำพิธีทางลัดแบบนี้ดีกว่า
ใช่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 เอาเป็นว่า
นะคะ
เอาเป็นว่าก็สู้ๆนะครับทุกคนยังไงก็ดวงก็เริ่มดีเริ่มเปิดแล้วนะครับผม
ดวงดวงดีมากดวงดีสุดบรรยายแต่ว่ามันก็สิ่งแต่ละคนก็จะโดนวิบากกรรมไม่เหมือนกันไง
ใช่ เพราะว่าอย่าลืม
บอกแล้วไงมีวิบากกรรม
เราเกิดมา กรรมของแต่ละบุคคลมาไม่เหมือนกันไม่เท่ากันพื้นดวงเกิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าอยากเจาะลึกก็ต้องดูส่วนตัวนะครับโอเค
ไม่เหมือนกันใช่ ใช่ อ่าแล้วก็ให้ให้มีความอดทนนะคะเพราะบอกแล้วว่าสิ่งจะต้องอดทนให้มากในระยะนี้ถึงว่า
ครับ
ทำตอนนี้ยังไม่ได้เงินก็ทำไปเหอะลุยไปเลยเพราะว่าอนาคตประสบความสำเร็จมากนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้
ครับผม อืม
เพื่อนๆพี่ๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนนะคะลุยลุยอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่าท้อแท้นะคะถ้าท้อแท้ตั้งแต่ในมุ้งเลยนะคะ
ลุยแหลก อืมโอเคครับยังไงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงทางช่องนะครับ
อ่า ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
อ่าขอบคุณนะครับ
ฝากกดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย